จับเข่า เล่าเรื่องผี ความเดิมตอนที่แล้วพวกคณะเดินทางและเหล่าชาวสวรรค์พากันวางแผนบุกไปยังตำหนักองค์เทพเพื่อจะกำจัดปีศาจที่พันธนาการเหล่าองค์เทพตามคำบอกของภริยะโดยหารู้ไม่ว่ามันคือแผนการของภริยะแน่นอนว่าหนทางมันไม่ได้ง่ายแต่การเสียสละของเหล่าชาวสวรรค์มันก็ไม่ได้สูญเปล่าเมื่อพวกคณะเดินทางทั้งห้ามาถึงหน้าตำหนักของเหล่าองค์เทพทว่าสิ่งที่เจอเป็นบางอย่างอันชวนขนลุกก่อนจะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หลังจากภริยะได้ยินเสียงด่าทอแม้จะสงสัยก็หาต้นตอไม่เจอทำให้เขาละความสนใจปัญหาความสงสัยอันเล็กน้อยนี้มาเพ่งจุดสนใจกับสิ่งที่อยู่ภายในตำหนักที่มีสภาพเรียกว่าเกินกว่านรกลำแสงอันสาดส่องทะลุลงมาจากข้างบนเริ่มส่องให้เห็นเงารูปร่างคนปริศนาที่ยืนอยู่ตรงหน้าลำต้นพฤกษาต้นกำเนิดทว่าก็ยังไม่เห็นชัดอันเนื่องจากเงารูปร่างคนผู้นั้นยืนอยู่ห่างจากลำแสงเสียงปรบมือดังเปาะแปะดังอยู่ภายในตำหนักหาใช่จากใครอื่นมันมาจากเงารูปร่างคนผู้นั้นเขาค่อยๆเดินย่างเข้ามาใกล้ลำแสงระหว่างเดินก็พูดขึ้นมาด้วยว่า ทำได้ดีทีเดียวมนุษย์ ข้าคิดว่าพวกเจ้าได้ดับสูญไม่สิ ภาษาของพวกเจ้าเรียกว่าตายตายไปแล้วหลังจากพฤกษาต้นกำเนิดของข้าแผ่ขยายออกไปทั่วเขตแดน เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เป็นปีศาจน่าสยดสยองแน่นอนว่าน้ำเสียงของเขาพวกคณะเดินทางทั้งห้าได้ฟังก็รู้ได้ทันทีว่าคือองค์เทพสูงสุดประจวบกับองค์เทพสูงสุดในร่างปีศาจเข้ามาใกล้ลำแสงพอดีทำให้ได้เห็นว่าสภาพของเขาไม่ต่างจากตอนเป็นปีศาจที่อยู่ภายในอาณาเขตนอกเสียจากตรงอกอันเป็นรูโบจุดอ่อนที่เห็นอักขระภายในทรวงอกบัดนี้มันถูกผสานไปด้วยรากไม้ที่ขยับเขยื้อนหาได้เห็นจุดอ่อนตรงนั้นอีกดวงตาของพวกคณะเดินทางทั้งห้าโตมองจ้องกันตาค้างไม่มีใครขยับเขยื้อนแม้แต่เพียงเล็กน้อยอันเนื่องจากว่าบรรยากาศที่ชวนขนลุกพลังอาคมชวนสยองที่ปล่อยออกมาจากตัวองค์เทพสูงสุดไหนจะอยากรู้ในสิ่งที่เขาคิดจะทำอีกทางองค์เทพสูงสุดค่อยๆยกมือขึ้นยื่นนิ้วชี้ออกมาโดนแสงอันเกิดจากอัศนีลงทันทว่านิ้วนั้นก็อยู่ภายในแสงได้ไม่ถึงอึดใจก็มีควันอุยๆลอยขึ้นมาจากนิ้วของเขาทำให้องค์เทพสูงสุดชักนิ้วกลับพร้อมกับพูดว่า นี่คงเป็นสาเหตุว่าเหตุใดพวกเจ้าจึงมาถึงที่แห่งนี้ได้และยังรอดมายืนตรงหน้าข้า ว่าแต่ข้าอยากจะถามอะไรกับพวกเจ้าสักอย่างหนึ่งก่อนที่ข้าจะส่งพวกเจ้าไปตาย เจ้าทำให้ยมบาลช่วยเหลือพวกเจ้าได้อย่างไรเจ้าเอาอะไรแลกงั้นหรือชีวิตวิญญาณหรืออะไร พวกคณะเดินทางได้ยินต่างมองหน้ากันก่อนพรานแดงจะสวนกลับไปว่าเจ้าพูดอะไรข้าไม่รู้เรื่องอีกอย่างมันก็ไม่ใช่กงการอะไรของเจ้า ทางองค์เทพสูงสุดได้ยินค่อยๆเหลือบตามองพวกคณะเดินทางด้วยแววตาอันแดงก่ำที่เห็นได้ชัดในความมืดก่อนจะพูดขึ้นว่า เช่นนั้นหรือ ข้าเข้าใจแล้ว ดูจากท่าทางและสีหน้าของพวกเจ้าแล้วนั้น เหมือนจะไม่รู้จริงๆ อาคมกำแพงผนึกนั่นมีเพียงแค่ไอ้เจ้ายมบาลที่ทำได้ อวิชานอกรีตำตม นี่เป็นครั้งที่สองที่มันขัดขวางข้าหากถึงเวลาที่ข้าได้ครอบครองทุกสิ่ง มันจะเป็นคนที่สองที่ข้าจะกำจัดทิ้ง ฟังอยู่ใช่ไหมยมบาล พวกคณะเดินทางได้ยินก็หันมองรอบๆตัวพวกตนทว่าก็ไม่เห็นยมบาลตามที่องค์เทพสูงสุดได้กล่าวถึงในจังหวะนี้เองเผือกก็พูดขึ้นว่า แล้วคนจำพวกแรกล่ะพวกที่เจ้าหมายหัวสิ้นคำวริยะหมอคิมสุชาติพรานแดงเหลือบมองเผือกชายผู้ถามเป็นสายตาเดียวกันในหัวคิดว่าเขาไม่รู้จริงๆงั้นหรือที่กล้าจะถามออกไปเช่นนั้นเสียงตะโกนขององค์เทพสูงสุดตะโกนกลับมาทันทีว่า ก็พวกเจ้ายังไงล่ะ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่เสียงตะโกนอันพุ่งเข้าใส่พวกคณะเดินทาง รากไม้มากมายก็พุ่งเข้าใส่ด้วยเช่นกันตามคำสั่งขององค์เทพสูงสุดในจังหวะเดียวกันนั้นเผือกปาหอกออกไปเข้าใส่องค์เทพสูงสุดทำให้หอกที่มีฤทธิ์แสลงกับตัวองค์เทพสูงสุดอยู่แล้วนั้นตัดรากไม้อันพุ่งเข้าใส่ขาดสะบั้นและพุ่งเข้าใส่กลางอกขององค์เทพสูงสุดด้วยที่ทัศนวิสัยขององค์เทพสูงสุดมองไม่เห็นคนอื่นๆในพวกต่างตกตะลึงในการกระทำของเผือกผลลัพธ์คาดเดาออกมาได้ว่าหอกต้องแทงทะลุล่างเนื่องจากตามสายตาหอกมันยังปักคาร่างกลางอกขององค์เทพอยู่แสดงว่าอักขระภายในร่างนั้นต้องโดนทำลายไปแล้วแน่แต่สถานการณ์มันนิ่งเงียบผิดปกติสุชาติจึงพูดขึ้นว่า มันดับสูญแล้วจริงๆหรือทำไมมันนิ่งไปไม่เห็นมีอะไรแปรเปลี่ยน ทุกคนที่อยู่รอบกายก็สงสัยเช่นเดียวกับสุชาติไม่มีใครตอบคำถามของชายหนุ่มเนื่องจากก็ไม่รู้เช่นกันแต่ละคนมองไปรอบๆกายพบว่าท้องนภายังคงโดนปกคลุมไปด้วยพฤกษาต้นกำเนิดอยู่ในจังหวะนี้เองเสียงหัวเราะชวนสยองในลำคอก็ดังขึ้นทำให้ทุกคนหันไปมองชายผู้หัวเราะนั่นก็คือองค์เทพสูงสุดสิ้นเสียงหัวเราะองค์เทพสูงสุดค่อยๆเดินเบี่ยงแสงในขณะหอกปักคาอก หลังมีรากไม้เชื่อมต่อระยงระยางมาหยุดอยู่ตรงกลางโถงพระโรงแล้วก็พูดขึ้นว่า ดูเหมือนสิ่งที่จะสังหารข้าได้กลับทำไม่ได้อีกแม้หอกนี่จะทำจากพฤกษาต้นกำเนิดก็จริง แต่มันก็ไม่อาจเทียบเคียงกับพฤกษาต้นกำเนิดทั้งต้นที่เขมือบกลืนกินอาคมมาอย่างเต็มเปี่ยม พูดจบ องค์เทพสูงสุดใช้มือคู่ข้างล่างที่งอกออกจากสีข้างจับดึงหอกออกมาจากลำตัวแล้วก็จัดหอกอยู่ในท่าขนานกับตัวมือคู่ข้างบนรวมกำปั้นยกขึ้นสูงก็จะแหกปากร้องดังแล้วก็ทุบเข้ากลางหอกอย่างสุดกำลังหอกเผือกที่ปาออกไปหักเป็นสองท่อนในทันทีทำให้ชายหนุ่มร้องตะโกนเรียกหอกอันเปรียบเหมือนสหายของเขาองค์เทพสูงสุดโยนหอกที่หักเป็นสองท่อนออกมาเบื้องหน้าพวกคณะเดินทางด้วยรอยยิ้มที่แสยะชวนขนลุกจากนั้นองค์เทพสูงสุดก็พูดขึ้นมาว่า หากเป็นในร่างก่อนหน้าข้าคงจะดับสูญไปแล้วน่าเสียดายยิ่งนักความหวังจะต้องดับลงเจ้าไม่มีทางเอาชีวิตข้าได้อีกแล้วแผนการของเจ้ามันจบลงแล้วยมบาลพวกคณะเดินทางงงงวยเมื่อได้ยินองค์เทพสูงสุดกล่าวถึงยมบาลเป็นครั้งที่สองอีกทั้งยังมองผ่านตัวของพวกตนไปทว่าขณะองค์เทพสูงสุดกำลังพยองอยู่นั้นจู่ๆเขาก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันสีหน้างงงวยราวกับสงสัยในบางสิ่งแม้พวกคณะเดินทางจะไม่รู้ว่าเหตุผลใดสีหน้าขององค์เทพจึงเปลี่ยนไปแต่ทางองค์เทพที่มองเห็นยมบาลกำลังเห็นใบหน้าของราชานรกแสยะยิ้มราวกับว่าไม่ทุกข์ไม่ร้อนความสงสัยยังไม่ทันได้สิ้นเสียงชายหนุ่มนามว่าวิริยะก็ตะโกนขึ้นว่า มีสิ หนทางชนะเจ้าแสงจากอัศนีลงทันอย่างไรล่ะ องค์เทพสูงสุดได้ยินถึงกับหัวเราะออกมาดังลั่นก่อนจะพูดขึ้นว่า ลำแสงจากอัศนีลงทันงั้นหรือ เจ้าช่างน่าขันยิ่งนัก รู้หรือไม่ว่าอัศนีลงทันลงโทษผู้ผิดกฎภพนรกและภพสวรรค์เท่านั้นพวกมนุษย์อย่างเจ้าไม่สามารถทำให้ก่อเกิดอัศนีลงทันได้ สิ้นคำเรียก็ตะโกนขึ้นว่า พวกเราชาวสวรรค์ปุก เสียงตะโกนอันดังก้องลากยาวผสมผสานกับเสียงฝีเท้าอันดังกึกก้องเหมือนกับกองทัพขนาดใหญ่ทางองค์เทพสูงสุดได้ยินถึงกับชะงักไม่ถึงอึดใจชาวสวรรค์ไม่ว่าจะเป็นพวกเทวดานางฟ้าหรือชายรูปงามโถมเข้ามาในตำหนักอย่างไม่กลัวตาย องค์เทพสูงสุดรีบเอาลากมาเชื่อมกับหลังดึงร่างกลับไปที่เดิมอย่างไวก่อนจะตะโกนขึ้นมาว่า พวกเจ้าคิดจะสังหารองค์เทพสูงสุดของพวกเจ้างั้นหรือ พวกเจ้าไม่ศรัทธาผู้ปกครองพวกเจ้าแล้วงั้นหรือ พวกเรานั้นปกป้องการรุกรานเผ่าพันธุ์อื่นชาวสวรรค์ถึงกับชะงักงงงวยในสิ่งที่องค์เทพสูงสุดพูดในทันทีหนึ่งในพวกชาวสวรรค์ก็พูดขึ้นว่า เจ้ามันเป็นแค่ปีศาจร้ายจับตัวองค์เทพของพวกเราไว้ ยังจะกล้ามาพูดปดกับพวกเราเลวทรามต่ำช้าทำให้องค์เทพสูงสุดพูดสวนกลับว่า มนุษย์พวกนี้บอกเจ้างั้นนะหรือแท้จริงแล้วนั้น พวกมันนั่นแหละที่เป็นคนสังหารเหล่าองค์เทพไม่ว่าจะดาบทสุรารักษ์มายาคีตาล้วนเป็นฝีมือของมนุษย์ทั้งสิ้น คนที่พวกเจ้าต้องจัดการก็คือพวกมนุษย์ หากเจ้ายังไม่เชื่อข้าเช่นนั้นจงดูนี่ ว่าแล้วองค์เทพสูงสุดก็ปลดลากพฤกษาต้นกำเนิดที่ติดอยู่กับหลังทำให้ร่างของเขาไม่ได้เชื่อมเข้ากับพฤกษาต้นกำเนิดร่างจึงค่อยๆกลับคืนเป็นองค์เทพสูงสุดรูปงามเช่นเดิมพวกชาวสวรรค์ยืนตาค้างในจังหวะนี้เองริยะก็ตะโกนขึ้นว่า พวกเจ้าอย่าให้ไอ้ปีศาจตนนี้มันหลอกมันเป็นอุบายของมันช่างต่ำช้ายิ่งนักแปลงกายเป็นองค์เทพที่พวกเราเคารพรักเหนือเกล้า ดับลมหายใจมันซะ ซึ่งคำบอกของภริยะพวกชาวสวรรค์ก็ตะโกนด่าองค์เทพสูงสุดที่คิดว่าเป็นปีศาจลั่นทางชายมาดดียังไม่หยุดเขาหันมาทางสุชาติพูดบอกเบาๆว่านี่คือโอกาสสังหารมัน ร่างนี้มันไม่ได้เป็นอมตะรีบจัดการ พรานแดงกับสุชาติรับคำวิ่งเข้าใส่พร้อมกันในทันทีเขาทุ่มทุกอย่างเท่าที่มีหวังจะปลิดชีพภายในครั้งเดียวโดยใช้วิชาเสริมแกร่งโลหิตรีดเร้นจนอาคมนั้นเกือบหมดตัวมาไว้ที่อาวุธทางองค์เทพเห็นชายมนุษย์สองคนพุ่งเข้าใส่จึงไม่มีทางเลือกมากนักเขาจึงใช้อาคมเอารากไม้พฤกษาต้นกำเนิดกลับมาเชื่อมอีกครั้งหนึ่งเขาก็กลับมากลายเป็นปีศาจเช่นเดิมในบัดดล พวกชาวสวรรค์เห็นก็เริ่มมั่นอกมั่นใจว่านี่คือปีศาจไม่ใช่องค์เทพสูงสุดของพวกเขาซึ่งระหว่างนั้นริยะก็ตะโกนไปด้วยว่าเห็นหรือไม่มันคือปีศาจที่หลอกล่อพวกเจ้า มันแข็งแกร่ง จะต้องใช้อัศนีลงทัณฑ์ หากจวนตัว พวกเรานั้นจะช่วยสนับสนุนพวกเจ้าเอง สุชาติกับพรานแดงกระโดดร่างลอยเตรียมจะสังหารองค์เทพสูงสุดพร้อมกันทำให้องค์เทพสูงสุดใช้รากไม้จำนวนมัดใหญ่รวมกันเหมือนเป็นดังหอกแหลมพุ่งเข้าใส่พรานแดงทำให้สุชาติเตะขาหมุนตัวเพื่อป้องกันร่างของพรานแดงรากอันพุ่งมานั้นเสียบเข้ากับกลางร่างของสุชาติอีกทั้งกระเด็นไปโดนพรานแดงจนร่างของพรานแดงปลิวมาทางภริยะเพื่อกับหมอคิมกระโดดรับร่างของพรานแดงก่อนที่ร่างของเขาจะกระแทกเข้ากับอะไรก็แล้วแต่ส่วนสุชาติร่างก็ตกลงมาบนพื้นมีเสียงร้องของพรรคพวกเรียกนามของชายหนุ่มเสียงดังลั่นพร้อมกับดวงตาที่จับจ้องมองไปยังร่างที่นอนแน่นิ่งบนพื้นของสุชาติไม่นานนักโลหิตก็ค่อยไหลนองออกมาเผือกจะวิ่งเข้าไปช่วยสุชาติแต่ก็โดนพรานแดงกระชากเอาไว้โดยบอกว่า องค์เทพสูงสุด มันกำลังคิดจะสังหารหมู่อย่าเพิ่งเข้าไปแล้วมันก็เป็นอย่างที่พรานแดงว่าจริงๆรากไม้ที่ใช้เล่นงานสุชาติเวียงสะบัดตีพวกชาวสวรรค์ร่างกระเด็นแหลกร้องโหยหวนกันอื้ออึงเผือกก็รีบมาถามกับพรานแดงว่า ทำไมไม่ใช้วิชาเสริมแกร่งกันเล่า พรานแดงที่อยู่ในอาการบาดเจ็บพูดจาติดติดขัดขัดตอบกลับเผือกว่า อาคม ที่ใช้ไปเมื่อกี้มมันเป็นอาคมสุดท้ายที่พวกเรามีดวงตาเผือกโตทันใดนั้นพรานแดงหมอคิมวริยะก็พูดขึ้นมาเบาๆว่า สุชาติ เผือกที่มองพรานแดงอยู่ก็รีบหันไปมองตามสายตาที่พรรคพวกกำลังมองจ้องเห็นสุชาติกำลังยืนอยู่เบื้องหน้าขององค์เทพสูงสุดโดยมือทั้งสองข้างนั้นมีอาวุธของเขาและกริดเงินที่พรานแดงทำตกเอาไว้ปักคาอกขององค์เทพสูงสุดอยู่ซึ่งดูเหมือนว่าชายหนุ่มจะอาศัยจังหวะที่องค์เทพสูงสุดกำลังสังหารหมู่พวกชาวสวรรค์กลบเกลื่อนพลังอาคมและเข้าประชิดตัวองค์เทพสูงสุดได้จู่ๆพรานแดงก็ตะโกนขึ้นว่าสุชาติหนีออกมา อย่าใช้มันร่างของเองนั้นมันรับไม่ไหว สิ้นคำไม่ถึงอึดใจสุชาติก็ตะโกนขึ้นว่า เสริมแกล่งโลหิต ทำให้มีดหมอมราเทียมอนคราชและกริดเงินของพรานแดงสำแดงเดชพร้อมกันใบมีดที่ปักคาอกขององค์เทพสูงสุดค่อยๆกินลึกเข้าไปข้างในเรื่อยๆทางองค์เทพเห็นท่าไม่ดีจึงใช้มือคู่ข้างล่างจับมือของสุชาติทั้งสองเอาไว้เพื่อยั้งการลงแรงกดอาวุธของสุชาติส่วนมือคู่ข้างบนเกร็งจนเล็บแหลมงอกออกมาจากนั้นก็แทงทะลุร่างของสุชาติทั้งอกซ้ายและอกขวา พรรคพวกของสุชาตินั้นที่เห็นก็น้ำตาร่วงเหตุว่ามือของสุชาตินั้นปล่อยทิ้งข้างลำตัวพร้อมกับกองเลือดขนาดใหญ่ที่หยดย้อยจากร่างของเขา องค์เทพชักมือทั้งสองออกจากร่างของสุชาติทำให้เลือดพุ่งออกมายิ่งกว่าเก่าจากนั้นองค์เทพสูงสุดก็ใช้มือข้างหนึ่งจับคอของสุชาติเดินตรงมาท่ามกลางร่างของพวกชาวสวรรค์ที่ส่วนใหญ่จะดับสูญซึ่งระหว่างเดินผ่านลำแสงอันเกิดจากอัศนีลงทันในตอนแรกมือข้างที่เปื้อนเลือดของสุชาติก็เผลอไปโดนเข้ากับลำแสง แล้วมันก็ไม่เป็นอะไรทำให้องค์เทพสูงสุดรับรู้ว่าเลือดของมนุษย์มันช่วยปกป้องตนจากแสงแดดหลังจากนั้นมันก็หัวเราะดังลั่นขณะหิ้วร่างของสุชาติติดมือของมันมาแล้วก็พูดขึ้นว่า สุดท้ายโลหิตของมนุษย์อย่างพวกเจ้าคือกุญแจดอกสุดท้าย กำจัดจุดอ่อนที่ข้ามีนั้นนะหรือช่างน่าขันจริงๆ เช่นนั้นข้าขอโลหิตของพวกเจ้าไปด้วยเลยก็แล้วกัน ซึ่งคำพรานแดงเผือกหมอคิมที่ตอนนี้เห็นร่างห้อยต่องแต่งของสุชาติก็ขาดสติแหกปากทั้งน้ำตาพุ่งเข้าใส่องค์เทพสูงสุดทั้งทั้งที่ไม่มีอาวุธหรือสิ่งใดต่อกรโดยมีเสียงของภริยะที่ตะโกนห้ามปรามบอกให้หยุดทุกอย่างมันจบสิ้นแล้วเราพ่ายแล้วแม้ชายทั้งสามจะได้ยินแต่ก็ไม่สนใจยังคงตัดสินใจพุ่งออกไปเบื้องหน้า ทว่าเท้าก้าวออกไปได้แค่ก้าวเดียวพวกชาวสวรรค์ต่างพร้อมใจปล่อยจิตสังหารกิเลสความเกลียดชังให้ครอบงำทำให้อัศนีลงทันมวลใหญ่ผ่านลงมาเบื้องหน้าพวกคณะเดินทางแสงสีแดงกลืนกินทุกสิ่งรวมไปถึงพวกคณะเดินทางตามมาด้วยเสียงระเบิดดังสนั่นไปทั่วทั้งภพสวรรค์ไกลถึงอาณาจักรชาวนภาหรือแม้แต่เผ่ายักษ์เวลาผ่านไปไม่นานนักซึ่งแสงของอัศนีลงทันก็มีแต่กลุ่มควันลอยตลบอบอวนไปทั่วยมบาลยืนมองร่างของพรานแดงเผือกวิริยะหมอคิมที่นอนอยู่เบื้องหน้าของตนตรงระหว่างกลางบันไดที่ขึ้นตำหนักแม็กร่ำไห้เสียงดังหันมองยมบาลที่หลังของเขามีไอควันลอยโชยขึ้นมายมบาลจึงพูดขึ้นมาว่า สหายของเอ็งมันนั้นยังไม่ตายแค่โดนแรงกระแทกอัศนีลงทัน ตกลงไปจนสลบเหมือเท่านั้น แม็กได้ยินก็พูดสวนกลับไปทันทีว่า ข้าไม่ได้ร่ำไห้เพราะพวกเขาข้าซึ้งใจที่ท่านนั้นช่วยสหายของข้ารับอัศนีลงทันแทนที่จะมาโดนพวกเขาไม่เช่นนั้น พวกเขาได้ตายกันหมดแน่สูญเสียแค่สุชาติข้าก็ปวดใจแล้ว ข้าขอบคุณท่านมากๆโยมบาลเหลือบมองแม็กพร้อมกับตอบกลับว่า อย่าเข้าใจผิดข้านั้นไม่ได้ทำเพื่อสหายของเอ็งแต่พวกมันดันกระเด็นผ่านตัวข้ากับเอ็งพอดีทำให้ข้านั้นที่ยืนอยู่ตรงนี้ต้องใช้อาคมที่เหลือปกป้องกายเพราะอัศนีลงทันจะมาโดนตัวข้าพวกมันก็แค่โชคช่วยเอ็งก็รู้ว่าข้านั้นช่วยชีวิตใครไม่ได้ข้าเป็นผู้นำความตายให้ไม่เช่นนั้นมันก็ผิดกฎชะตาอัศนีลงทันก็จะเล่นงานข้านะสิหากทำเช่นนั้น แม็กรีบเช็ดน้ำตาก่อนจะพูดว่า อย่างไรก็แล้วแต่ ขอบคุณท่านมากเพราะใจของแม็กรู้ดีว่ายมบาลตั้งใจที่มายืนจุดนี้ไม่ยอมขยับไปไหนทั้งๆที่บอกว่าจะมารอเก็บดวงวิญญาณขององค์เทพซึ่งก็ทำไปแล้วจากนั้นแม็กก็ถามต่อทันทีว่า ว่าแต่ ทำไมคำพูดของท่านยังกลัวอัศนีลงทันอีกล่ะทั้งๆที่ท่านก็รับพลังของมันได้ ยมบาลถอนหายใจก่อนจะพูดว่า ขอบคุณอะไรของเอ็งข้าไม่เห็นเข้าใจ อัศนีลงทันนั่นพลังที่มันพาจะแรงหรือไม่แรงก็ขึ้นอยู่กับผู้ที่โดนหากว่าเป็นข้าโดนแล้วก็คงต้องใช้ลำแสงใหญ่พอๆกับเขตอาคมที่ข้ากางละมั้ง แม้ว่าข้าจะพูดเช่นนี้แต่อัศนีลงทันที่พวกชาวสวรรค์สละชีพแล้วก็ทำให้เกิดมันก็แรงมากพอทำให้ข้านั้นตายได้เหมือนกัน ดีที่โดนเฉียดเฉียดขนาดเฉียดข้ายังต้องใช้อาคมที่เหลือเกือบทั้งหมดนั้นปกป้องกายข้า เอาเถอะ เลิกพูดแล้วก็รีบกลับนรกได้แล้วสิ้นคำยมบาลค่อยๆเดินลงจากบันไดทว่าเดินได้ไม่กี่ก้าวยมบาลก็หันหลังกลับมาเห็นแม็กยืนมองเข้าไปในตำหนักด้วยแววตาที่เศร้าสร้อยยมบาลรับรู้ได้ทันทีว่าแม็กอะไรอาวรณ์กับสุชาติจึงพูดขึ้นมาว่า ทุกอย่างมันเป็นไปตามชะตาอย่ามัวพิลี้พิไล แม็กจึงหันกลับมาทางยมบาลแล้วค่อยๆเดินลงบันไดจนใกล้กับยมบาลชายหนุ่มก็พูดขึ้นว่า ท่านไม่รอเก็บวิญญาณขององค์เทพสูงสุดก่อนนะหรือ ยมบาลจึงตอบกลับว่า ข้าเหนื่อยมากแล้ว ค่อยให้พวกยมทูตนั้นขึ้นมาจัดการรีบๆไปกันเถอะ แม็กได้ยินก็ดวงตาเบิกโตตัดมาทางพวกพรานแดง พวกเขาค่อยๆลืมตาสติยังคงเลือนลางเพราะแรงกระแทกเรียกสหายที่อยู่ข้างๆหมอคิมเผือกวิริยะค่อยๆลืมตาขานรับคำเรียกของพรานแดงทันใดนั้นเผือกก็ผงพวดพูดขึ้นว่า สุชาติเขากล่าวพร้อมกับชี้ฝ่าฝุ่นอันตลบอบอวนตรงไปที่ตำหนักสหายทั้งสามของเผือกนั้นมองตามเห็นเงาดำๆรูปร่างคนค่อยๆเดินฝ่าควันฝุ่นออกมาเงานั้นเดินโซซัดโซเซจนกระทั่งฝุ่นตรงบริเวณใบหน้าของเงาที่ว่าจางหายไปปรากฏเป็นปีศาจองค์เทพสูงสุดเอาล่ะครับสุชาติตายแล้วจริงๆหรือยมบาลช่วยพวกพรานแดงเอาไว้ทำไมทำไมองค์เทพสูงสุดยังไม่ตายโปรดติดตามในตอนหน้าพรานป่าเมืองลับแลภาคสี่หากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณที่คอยติดตามมาโดยตลอดหลายคนถามเข้ามาว่าเหลืออีกกี่ตอนเหลือตอนสุดท้ายอันนี้ชัวร์ๆแล้วครับจะทำยาวไม่ตัดจบไม่ว่าจะกี่นาทีก็ตามตอนสุดท้ายจะเป็นวันจันทร์หน้านะครับพรุ่งนี้จะเป็นตอนรวมสุดท้ายของพรานป่าซึ่งตอนสุดท้ายของวันจันทร์ผมกำลังเขียนอยู่นะครับรักท่านผู้ชมมากๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่